ไม่เชื่ออย่าลบหลู่ โบราณว่าไว้ สิบห้าสิ่งต้องห้าม ห้ามทำ ไม่งั้นชีวิตตกต่ำ ทำมาหากินไม่ขึ้น สวัสดีครับท่านผู้ฟัง วันนี้ช่องครูกฎ ก็มีเรื่องราวดีๆมาเล่าให้กับท่านผู้ฟังได้ฟังกันเหมือนเดิมอีกเช่นเคยครับ เข้ามาแล้วยังไงก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์กับช่องครูกฎ เรื่องราวที่ท่านผู้ฟังจะได้ฟังต่อไปนี้ เป็นความเชื่อส่วนบุคคลโปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังด้วยนะครับ สิ่งต้องห้ามห้ามทำ ไม่งั้นชีวิตตกต่ำ เกี่ยวกับเตียงนอน อย่าตั้งเตียงนอน โดยเอาหัวเตียงหันไปชนกับฝาผนังห้องน้ำ เพราะจะทำให้เสื่อมโชคอับโชค อย่าตั้งเตียงนอนโดยหันปลายเตียงเล็งกับประตูทางเข้าพอดี เพราะจะทำให้ฝันร้ายและอับโชค เกี่ยวกับพระศรีวลี หาโอกาสไปกราบไหว้พระศรีวลีที่วัดใดก็ได้ วัดในท้องที่ที่อาศัย พระศรีวลีเป็นเอตทัคคะโชคลาภท่านเป็นหนึ่งในแปดสิบเอก ของพระพุทธเจ้า เมื่อไปกราบไหว้ขอพร จากพระศรีวลีชีวิตจะมีแต่โชคดีขึ้น และมีความราบรื่นก้าวหน้า มีเงินมีทองเพิ่มพูนมากขึ้น เกี่ยวกับยักษ์และราหู ไม่ควรมีรูปภาพหรือรูปปั้นยักษ์และราหูประดับตกแต่งอยู่ในบ้าน เพราะจะทำให้คนในบ้านทะเลาะเบาะแว้งกัน มีแต่เรื่องร้อนๆ ขาดโชคขาดลาภ พลังของวิญญาณ อย่านำโปสเตอร์รูปภาพหนังผี คนบาดเจ็บจากนิตยสาร ที่มีแต่ความน่ากลัวมาติดผนังบ้าน หรือรูปคนตายมาติดประดับไว้ที่ห้อง ยกเว้นภาพถ่ายบุคคลในครอบครัวที่เสียชีวิตไปแล้ว หลีกเลี่ยงภาพน่ากลัวหรือดุร้าย เพราะล้วนเป็นแหล่งคลื่นพลังงานที่ไม่เป็นมงคล จะทำให้โชคลาภหดหาย คนในบ้านจะมีแต่เรื่องร้ายๆเกิดขึ้น เกิดอุบัติเหตุ การนำภาพมาติดผนังประดับบ้าน ควรเลือกภาพที่ดูสวยงาม เกี่ยวกับกระเป๋าสตางค์ กระเป๋าสตางค์ใบใหม่เสมอ ในวันที่ขึ้นปีใหม่ ใส่เงินจำนวน เก้าร้อย หรือ เก้าพัน ในกระเป๋าไว้สักวัน หนึ่งวันหนึ่งคืนเต็มๆเพื่อเอาเคล็ดเอาฤกษ์ เพื่อให้กระเป๋าใบนั้นเป็นกระเป๋าที่ดีเรียกเงินเรียกทองเข้ากระเป๋าได้มาก มีเก็บมากกว่าจะต้องควักออกไปและทุกครั้งที่รับเงินสดเข้ามา ควรนำเงินมาใส่กระเป๋าเอาไว้ก่อน บางคนอาจจะยังคงปล่อยเงินไว้ในซอง แล้วก็นำไปฝากธนาคาร ซึ่งถ้าจะเอาเคล็ดเรียกโชคกันจริงๆตามความเชื่อของคนเฒ่าคนแก่ ก็ควรเอาเงินใส่กระเป๋าสตางค์ไว้ก่อน เกี่ยวกับสุนัขแมวจรจัด แบ่งอาหารและน้ำให้แก่สุนัขหรือแมวจรจัด ที่หิวโหยบ้าง ในวันฝนตกก็อนุญาตให้สัตว์จรจัดเข้ามาหลบฝนในชายคาบ้าน และทำบุญทำทานกับสัตว์นั้น ให้อานิสงส์ผลบุญแก่ตัวเราได้อย่างมหาศาล เกี่ยวกับห้องครัว ดูแลปัดกวาดเช็ดถู และจัดข้าวของเครื่องใช้ในครัวให้สะอาดอยู่เสมอ อย่าปล่อยให้ครัวรกสกปรก เพราะครัวเป็นขุมพลังของบ้าน บ้านที่ปล่อยให้ครัวสกปรกจะอับโชค เงินทองหามาได้ก็ต้องจ่ายออกไป เจริญรุ่งเรืองช้านัก เกี่ยวกับผ้าเช็ดหน้า อย่าให้ของขวัญคนรักหรือเพื่อนสนิทเป็นผ้าเช็ดหน้า เพราะถือว่าเป็นลางไม่ดี ถือเป็นของขวัญอับโชค มอบให้กันแล้วจะมีเรื่องต้องพลัดพรากจากกัน หรือมีเรื่องต้องเมินหมางห่างเหินกันไป เกี่ยวกับวันบริสุทธิ์ วันที่ควรงดเว้นการมีเพศสัมพันธ์กับคู่รักคือวันโกนวันพระวันเกิด และวันเข้าพรรษาตามธรรมเนียมโบราณ นิยมปฏิบัติกันเช่นนั้นเพื่อให้เทวดาคุ้มครองรักษาตลอดไป เกี่ยวกับกระจก ขัดถูกระจกในบ้านให้สะอาดใสอยู่เสมอ ถ้าปล่อยให้กระจกขุ่นมัวเป็นประจำ ดวงชะตาของคนในบ้านจะหม่นหมองทำอะไรไม่ขึ้น เกี่ยวกับการทำบุญโลงศพ ไปที่มูลนิธิใกล้บ้าน ทำบุญบริจาคเงิน ร่วมกันซื้อโลงศพให้ศพอนาถาที่ไร้ญาติ การทำบุญโลงศพ จะช่วยเสริมดวงชะตาให้กล้าแข็ง เหมาะสำหรับช่วงดวงอ่อนและมีทุกข์มีเคราะห์ เกี่ยวกับเหรียญนำโชค เมื่อเจอเงินตกอยู่ตามทางแม้จะเป็นเพียงเหรียญบาทให้เก็บเอาไว้ ให้ถือเสมือนเป็นเหรียญนำโชค การเดินผ่านไปเลยเพราะเห็นว่าเป็นเพียงเหรียญบาทเหรียญสลึงนั้น ถือเป็นการดูถูกเงินทองไม่เห็นคุณค่าของเงิน คนเฒ่าคนแก่เชื่อกันว่า มันจะทำให้คุณอับโชคทั้งวันหรือในช่วง สามถึงเจ็ด วันนั้น เกี่ยวกับแหวนเสริมดวง เลือกสวมแหวนที่ถูกโฉลกกับเดือนเกิด หรือวันเกิดเพื่อเสริมโชคดีให้กับชีวิต ถ้าอยากเสริมดวงการเงิน ควรสวมแหวนทอง แหวนเงิน แหวนหยก และแหวนหัวพลอย สีที่ถูกโฉลก ถ้าอยากเสริมดวงความรัก ให้สวมแหวนรูปหัวใจรูปดาว เลือกแหวนเพชร หรือเทอร์ควอย แหวนลูกปัดและหินสีต่างๆ จะช่วยเสริมดวงเสน่ห์ การสวมแหวน สวมแหวนนิ้วกลางขวา เสริมดวงการเงินและบารมี สวมแหวนนิ้วนางนิ้วก้อย เสริมเสน่ห์ และเสริมดวงความรัก เกี่ยวกับพระพรหม ศักดิ์สิทธิ์ หาโอกาสไปกราบไหว้พระพรหมสักครั้ง ถ้าอยู่ที่กรุงเทพก็ไปไหว้ที่มุมสี่แยก ราชประสงค์ โรงแรมเอราวัณก็ได้ หรือที่ศาลพระพรหมแห่งใดก็ได้ทั้งนั้น พระพรหมเป็นเทพศักดิ์สิทธิ์ที่กล่าวขวัญกันมาว่า บนบานอธิษฐานขออะไรมักได้ดังใจปรารถนา ด้วยว่าท่านเป็นเทพแห่งความสำเร็จนั่นเอง เกี่ยวกับไข่และส้ม ในบ้านเรือนควรมีไข่และมีส้มไว้ในตะกร้าเสมอ อย่าให้ขาด เพื่อเรียกความสมบูรณ์พูนผลเข้าบ้าน ทำให้ชีวิตอยู่ดีมีสุขตลอดไป ไข่และส้มเป็นสัญลักษณ์ของความอุดมสมบูรณ์ และความโชคดี เกี่ยวกับหิ้งพระ หิ้งพระหรือหิ้งบูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย ไม่ว่าจะเป็นเทพต่างๆหรือรอห้า ในหลวงของเรา เมื่อตั้งหิ้งบูชาแล้วจะต้องหมั่นดูแลรักษาความสะอาดอย่างสม่ำเสมอ มันเปลี่ยนดอกไม้ พวงมาลัย ถวายน้ำสะอาด ถ้าปล่อยให้หิ้งสกปรก มีแต่ฝุ่นจับเต็มไปหมด บ้านนั้นจะมีแต่ความเสื่อมถอย โชคลาภหดหาย ยากที่จะเจริญรุ่งเรือง ครับท่านผู้ฟัง หวังว่าเรื่องราวนี้จะเป็นประโยชน์ต่อท่านผู้ฟัง ไม่มากก็น้อยนะครับ สุดท้ายนี้กระผมก็ขออำนาจ คุณพระศรีพระรัตนตรัย จงมาอำนวยอวยชัยให้ท่านผู้ฟังจงมีแต่ความสุขความเจริญ ปรารถนาสิ่งใดขอให้สมความมุ่งมา่ดังความปรารถนา สำหรับคลิปนี้ครูกฎต้องกล่าวคำว่า สวัสดีครับ